พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ของ โตโยต้าวีออส เป็นเจน 2 นะครับ ปี 08 เครื่อง 1,500 นะครับ เกียร์ออโต้คันนี้ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้างครับ นำรถเข้าช่องลิฟต์ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อสะดวกในการทำงาน โตโยต้าวีออส ปี 2008 รุ่นนี้แข็งแรงนะครับ ทั้งเครื่อง ทั้งเกียร์ ไมล์ 250,000 นะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าน้ำมันเกียร์สีสันสวยงามไหม เดี๋ยวทำการตรวจเช็คระดับน้ำมันเกียร์นะครับ รถเพิ่งเข้ามาก็ยังร้อนอยู่นะครับ เครื่องยนต์ยังร้อน เราสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อทำการตรวจเช็คระดับน้ำมันเกียร์นะครับ ตอนเครื่องยนต์ติดอยู่ครับ ตรวจเช็คว่าอยู่ระดับไหนนะครับ น้ำมัน
ระดับพอดีเป๊ะครับไม่ขาดไม่เกิน
กี่ขีดขีดที่เท่าไหร่
ขีดที่4ครับ
ขีดที่4ใช่ไหมครับไหนมองไม่เห็นเดี๋ยวโฟกัสแป๊บนึง
ใช่ เดี๋ยวจิ้มให้ดูอีกรอบ
เดี๋ยวกล้องให้กล้องโฟกัสก่อน
ขีดนี้ครับ
ไหนมองไม่เห็นโฟกัสยังไม่ได้โอเคเดี๋ยวกันโฟกัสยังไม่ได้อยู่นิ่ง มองไม่ค่อยชัดนะครับไม่เป็นไรให้น้ำมันอยู่ระดับ4นะครับขณะเครื่องยนต์ร้อนถือว่าคันนี้น้ำมันเกียร์ปกติครับสีนะครับ
สีก็ไม่ดำครับ
สีไม่ดำครับสีออกแดงๆใช่ไหมรุ่นนี้
เดี๋ยวรอดูตอนถ่าย น้ำมันสีแดง
น้ำมันสีแดงครับ
น้ำมันเกียร์ไม่ควรเป็นสีดำนะครับเพราะว่าในระบบเกียร์ไม่มีการจุดระเบิดถ้าเกิดเป็นสีดำก็คืออาจจะภายในเสียหายได้ผ้าคลัตช์อาจจะร่อนออกได้นะครับ
ครับตามนั้นครับ สรุปน้ำมันเกียร์ปกตินะครับสีสันสวยงามแล้วก็ระดับอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไม่รั่วไม่ซึม ครับเดี๋ยวไปดูว่าใช้น้ำมันเกียร์อะไรกันดีนะครับเดี๋ยวช่างทำการคลุมผ้าให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันการเปื้อนขณะปฏิบัติงานครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใช้น้ำมันเกียร์อะไรครับ วันนี้ใช้น้ำมันเกียร์ไอซิน
ตัวนี้เป็นน้ำมันเกียร์ไอซินนะครับก็แบรนด์ไอซินเป็นแบรนด์ผู้ผลิตเกียร์ชั้นนำของโตโยต้านะครับก็จะถูกกว่าน้ำมันโตโยต้าของศูนย์ ประมาณ 400-500 บาทนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเกรดตัวบวกก็คือว่าเป็นเกรดสูงสุดเป็น synthetic ของน้ำมันเกียร์ก็คือโตโยต้าก็จะรับเกรด WS ตัวนี้ใช้น้ำมัน WS นะครับตรงรุ่นก็คือตอนนี้เป็นเกรดที่รองรับ WS ก็คือใช้งานด้วยกันได้นะครับแต่ราคาถูกกว่าตัวนี้ทางอู่เปลี่ยนถ่ายอยู่ 1,200 บาทพร้อมเปลี่ยนถ่ายนะครับ
ครับน้ำมันเกีย
ก็จะถูกกว่าทางศูนย์ประมาณ500 บาท
ร์ดีนะครับของไอซิน เปลี่ยนอยู่ที่ 1,200 บาท
เดี๋ยวดูตอนถ่ายกันเลยครับ
เดี๋ยวดูตอนถ่ายกันเลยครับ ไอซินเป็นแบรนด์ที่แข็งนะครับในตลาดเพราะว่าผลิตชิ้นส่วนอะไรหลายอย่างโดยเฉพาะชุดเกียร์และเคสแข้งอุปกรณ์เกียร์อุปกรณ์ไฟฟ้า
ถ้า ลูกค้าคนไหนไม่รู้นะครับว่าน้ำมันเกียร์ควรใช้เบอร์อะไรก็บางรุ่นเนี่ยมันจะมีบอกที่ก้านวัดเลยถ้าเป็นรุ่นที่มีก้านวัดนะครับบางรุ่นก็จะบอกอยู่ ที่ตรงเติมเนี่ย WS นะครับ
เพิ่มโฟกัสขึ้น นะครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
จะบอกอยู่เป็นน้ำมันเกียร์
WS
WS หรือว่าตรงนี้ที่ก้านก็จะมีเขียนว่า WS ตรงนี้นะครับ ก็คือต้องใช้น้ำมันเกียร์ออโต้นี่สำคัญนะครับต้องใช้น้ำมันเกียร์ให้ตรงเบอร์ตรงรุ่นนะครับถ้าเกิดใช้ไม่ตรงเบอร์ตรงรุ่นอาจจะเสียหายได้ในระบบเกียร์นะครับ
ครับต้องใช้น้ำมันเกียร์ให้ตรงรุ่น เพื่อป้องกันความเสียหายของในระบบเกียร์ จะดูในคู่มือก็ได้นะครับเดี๋ยวยกรถขึ้นเลยนะครับ เตรียมอุปกรณ์ถังถ่ายให้เรียบร้อยครับ ป้องกันการหกเลอะเทอะ เอาละครับเดี๋ยวถอด รูถ่ายน้ำมันเกียร์กันเลยนะครับ ใช้ประแจหกเหลี่ยม เบอร์ 10ครับ นี่นะครับ รูถ่ายออกก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายของเครื่องยนต์นะครับด้านใต้รถทางฝั่งซ้ายของเครื่องยนต์ หกเหลี่ยมเบอร์ 10ครับ ใต้รถยังร้อนอยู่เลยนะครับเนี่ย
กดถ่ายรูปให้ด้วยนะ
เดี๋ยวช่างใช้แกลลอนวัดน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับ
เพื่อ
ตวงน้ำมันเกียร์
ง่ายต่อการเติมนะครับ
เพื่อง่ายต่อการเติมนะครับเดี๋ยว ร้อนไหม
ร้อนมาก
ร้อนนะมันร้อนมาก
น้ำมันเกียร์ก็ยังถือว่าโอเคนะครับสีไม่ค้ำแต่ว่าก็ไม่ได้ใส่
น้ำมันถือว่าค่อนข้างดีแล้วกันนะครับใส เห็นความแดงชัดเจน เดี๋ยวเราตวงน้ำมันเกียร์เก่าด้วยนะครับ แล้วเราตรวจเช็คปริมาณ ว่ามันกี่ลิตรเราจะได้เติมเข้าไป เดี๋ยวเราเติมเข้าไปเท่าเดิมเพื่อสะดวกในการเช็ควัดแต่เดี๋ยวเราก็เช็ควัดทางก้านวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการ double check เพื่อความเรียบร้อย
อันนี้ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่มี ก้านวัดนะครับก็จะใช้วิธีนี้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ไม่ต้องกังวลมีก้านวัด
ครับ
แต่ว่าอันนี้เราอิงก็คือว่าก่อนถ่ายเราเช็คแล้วระดับน้ำมันอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานปกติ ก็ตวงไว้ก่อนในตอนเติมเราจะได้เติมไปแล้วง่ายต่อการ ในระดับครับไม่ต้องเช็คหลายรอบแล้ว
ง่ายสรุปว่าง่ายต่อการเติมนะครับ ถ่ายออกมาเท่าไหร่เติมลงไปเท่านั้นและเดี๋ยวเราเช็คที่การวัดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
บางรุ่นไม่มีเช่นอะไรนะ HRV มีไหม
ไม่มีตอน Honda ส่วนใหญ่จะต้องเช็ครูล้นครับ
Honda ส่วนใหญ่เช็ครูล้นนะครับในคลิปของช่องยายกะตามีนะครับ
แล้วน้ำมันเกียร์เนี่ยก็ต้องเช็คในตอนที่อุณหภูมิเครื่องยนต์ได้ที่ก่อนถ้าเช็คในตอนเครื่องเย็นอ่ะอาจจะไม่เสถียรเพราะว่าน้ำมันเกียร์เวลาร้อนแล้วมันจะมีการขยายตัวขึ้นไป
ครับ
เพราะว่าอันนี้เราก็ตวงแล้วเราก็เติมก็คือจะเป็นค่าที่ได้มาตรฐานก่อนถ่ายนะครับ
ครับ ตามนี้ครับเพราะว่าก่อนถ่ายออกเราก็เช็ควัดที่ก้านวัดแล้วน้ำมันระดับได้มาตรฐานเวลาไหลออกมาเท่าไหร่เติมเท่านั้น ก็ใกล้เคียงมาตรฐานที่สุดเพราะระดับน้ำมันเกียร์มีผลมากนะครับในเกียร์นะครับน้อยเกินไปก็ไม่ได้มากเกินไปก็ไม่ได้ต้องให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่พอดี ไหลออกใกล้เคียงแล้วนะครับ เกือบหมดแล้ว นิดหน่อยนิดหน่อย เดี๋ยวรอจนไหลออกจนหมดนะครับ แต่มันจะค้างอยู่ในระบบประมาณกี่ลิตรรุ่นเนี้ย
เป็นลิตรแหละ
ค้างอยู่ในระบบเป็นลิตรนะครับ ด้านก้นแข้งนี่ก็ส่วนหนึ่งด้านในลูกท้อกในระบบก็อีกส่วนหนึ่ง เดี๋ยวรอนะครับรอน้ำมันไหลจะออกจนหมด เดี๋ยวเปลี่ยนแหวนทองแดงให้เลยนะครับ รูถ่ายน้ำมันเกียร์ครับเปลี่ยนแหวนทองแดงให้ด้วย
แหวนทองแดง
ป้องกันการรั่วซึมครับ
กดถ่ายรูปกดถ่ายรูป
ใส่เลยครับ เดี๋ยวประกอบน็อตรูถ่ายเลยครับน้ำมันหยดออกจนหมดแล้ว น็อตตัวนี้ก็เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับเป็นน็อตที่ใช้หกเหลี่ยมขัน หกเหลี่ยมเบอร์10ครับ ใส่น็อตเสร็จก็ล็อกให้ตึงแน่นพอดีนะครับพอประมาณ เพราะมี ประเก็นทองแดงแล้วก็ ไม่รั่วไม่ซึมแน่นะครับอัดพอประมาณเนี่ยครับ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย เอาลงแล้วขึ้นอีกไหมเนี่ย
เอาลงแล้วก็ไม่ขึ้นแล้ว
มันไม่มีพลาสติกคลุมเหมือนบางรุ่นนะ
ใช่
บางรุ่นยุ่งไปหมด โอเคนะครับเดี๋ยวล็อกให้ตึงแน่นพอประมาณ ดูเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ฉีดน้ำยาทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ แต่ช่างฉีดเยอะไปหน่อยวะ ฉีดซะเกลี้ยงเลยนะ
แล้วเช็ครั่วได้ด้วยครับ
ฉีดน้ำยาทำความสะอาด คราบน้ำมันเช็ครั่วครับ ไม่มีรั่วครับแน่นปึ๊ก
โอเค
เดี๋ยวชี้ดิชี้มองไม่เห็นเลยเห็นแล้วเนี่ย เห็นขีดระดับน้ำมันแล้วนะครับที่ถ่ายออก
ประมาณ3 ลิตรครับ
มองไม่ค่อยเห็นนะในกล้องแต่ว่าช่างอ่านเลขไว้ได้3 ลิตร 3 ลิตรพอดี เดี๋ยวเติมน้ำมันใหม่ไป3 ลิตร เดี๋ยวมาเติมน้ำมันเกียร์กันเลยนะครับ ใช้กรวยนะครับกรวยที่มีปลายสายยางเสียบอยู่อีกด้านหนึ่งเราก็ตัดปลายกรวยมาเสียบกับปลายสายยางนะครับเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับเติมลงในช่อง
จะตวงออกลิตรหนึ่งแล้วก็เติมหมดเลย
เติมในช่องวัดเกียร์ เดี๋ยวเราตัวออก1 ลิตรครับแล้วที่เหลือเติมหมด เพราะในแกลลอนมี4 ลิตรใช่ไหมครับ
ใช่
เราออก1 ลิตรแล้วที่เหลือในแกลลอนเราเติมหมดเลย3 ลิตรแล้วก็มาสตาร์ทเครื่องเช็คระดับ ขาดเหลือค่อยเติมเพิ่มครับ
เติมสองแล้วก็หนึ่ง
ฮะ
ตวงสองรอบไง2 ลิตรแล้วก็1 ลิตร
อ๋อเดี๋ยว
แล้วก็เหลือในแกลลอนก็ให้พี่เขาคืนไป
เดี๋ยวเปลี่ยนสูตรนะครับเดี๋ยวช่างเติม2 ลิตรแล้วก็เติม1 ลิตรโดยใช้กรวยเติม เพื่อสะดวก ในการเติม
นี่2 ลิตร
เดี๋ยวตวงวัดมา2 ลิตรก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเติมไป กรวยทำพิเศษนะครับ ตามตลาดนัดทั่วไปนี่แหละทำไม่ยาก แต่จะสะดวกมากนะครับในตัวนี้ใช้ลวดแขวนด้านบนไว้ แล้วก็เติมลงไปในช่องวัดน้ำมันเกียร์นะครับ นะครับจะดูนะครับน้ำมันไหลไปทางไหนนี่ครับ ช่องวัดน้ำมันเกียร์กับช่องเติมน้ำมันเกียร์ใช้ช่องเดียวกัน เติมลงไปเรื่อยๆนะครับจนหมด2ลิตร แล้วเดี๋ยวเราก็ตวงอีก1ลิตรเติมลงไปให้ครบ3ลิตร อีก1ลิตร ลิตรที่3นะครับ ให้น้ำมันเดินในระบบ เดี๋ยวเราตรวจเช็คระดับน้ำมันกันครับ เดี๋ยวเช็คระดับน้ำมันเกียร์นะครับขณะนี้เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะครับ
ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้สักครู่นะครับ เพื่อให้น้ำมันในช่องเติมน้ำมันเกียร์ ไหลลงไปในแคร้งจนหมดครับ จะได้ไม่เปื้อนก้านวัด เพื่อที่จะได้เห็นระดับน้ำมันชัดเจน
สตาร์ทเครื่องยนต์สักครู่นะครับ ให้น้ำมันในช่องเติม ให้น้ำมันเกียร์ในช่องเติมน้ำมันเกียร์ไหลลงจนหมด แล้วเดี๋ยวเราเช็คระดับน้ำมันเกียร์กันครับ
ต่ำกว่าขีดมาตรฐานนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องยังไม่ร้อนเต็มที่นะครับ เพราะว่า เรา ถ่ายน้ำมันเกียร์ออก น้ำมันเกียร์ยังไม่ร้อนเท่าตอนที่เราวัดตอนก่อนถ่าย
เติมอีกหน่อยก็ได้อีก100 มิลลิลิตร
ต่ำกว่านิดหนึ่ง
ต่ำกว่านิดนึงนิดนึงแค่ไหนเอาวัดให้ดูดิ
เดียว หน่อยเดียว
ดู
ไม่ประมาณสัก50 มิลลิลิตรถึง100 มิลลิลิตรประมาณนั้น
ต่ำกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์อุณหภูมิเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ถ้ายังไงก็เติมได้ครับน้ำมันเหลืออย่าโฟกัสก่อนโฟกัสก่อนนะ นะครับแค่ไหน
มันอยู่ระหว่างขีดแรกกับขีดสองครับไอ้ขีดสามกับขีดสี่อยู่กลางกึ่งกลางกึ่งกึ่งกลางกลางพูดไอ้นี่ดิ นี่น้ำมันเกียร์อยู่ ต่ำกว่าขีดบนนิดหนึ่ง
ใช้ได้ไหมล่ะ
เติมไปอีกสักหน่อยพอ
เติมอีกสักประมาณ50 มิลลิลิตร มันอยู่ก้นถังพอดีเลยเหรอ ก็ไอ้เปอร์เซ็นต์ที่มันกระชอก6อะไรนี่แหละนิดเดียว50 มิลลิลิตรอะ
เดี๋ยวมัน
น้อยไปไหม
ก็ขึ้นเพราะว่าเครื่องมันยังไม่ร้อน
เหรอ ตรวจวัดเรียบร้อยแล้วนะครับต่ำกว่าขีดที่ 4 นิดหน่อยเพราะอุณหภูมิเครื่องยนต์ยังไม่สูงมาก กี่มิลลิลิตร50ได้ไหม มาดิ
ประมาณนั้น
ประมาณนะ เติมเพิ่ม50แล้ว เติมเพิ่ม50มิลลิลิตรครับ เดี๋ยวช่างไปวนเครื่องรอบหนึ่งนะครับ นำรถไปขับวนเพื่อให้เกียร์และเครื่องยนต์ร้อนกลับมาตรวจเช็คระดับน้ำมันเกียร์อยู่ในระดับร้อนขีดที่ 4 ถือว่าเรียบร้อยครับเตรียมส่งรถให้ลูกค้าครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ของ โตโยต้าวีออส ปี 2008 เครื่อง 1,500 ซีซีคันนี้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ โตโยต้าวีออส ประมาณเจน 2 นี้นะครับ รบกวนเพื่อนๆที่ชมมาถึงจุดนี้ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องยายกะตาพาไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ